มื้อนี้แม่แก้วสิมาพาผัดข้าวใส่กะปินะจ๊ะเนาะใส่กับน้ำพริกกะปิ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยจ้า นี่ อยากกิน แม่อยากกินนะคะ ผัดข้าวใส่กะปิ กะปิที่ทำน้ำพริกแล้วนะคะ เอามาผัดใส่กันเลย อันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เมนูของแม่ชอบกินนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วย มีไข่ใส่ด้วยนะคะ ไข่สองฟองนะคะ นี่ น่าอร่อยไหมคะ นี่กะปินะคะ อร่อย อร่อยมากินด้วยกันค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่อืมมันน่าอร่อยจังเลย นี่จ้า มาดูกันเลยนี่ออกมาแบบนี้ ผัดกับว่ายากนะจ้าเนาะ ผัดข้าวใส่น้ำพริกกะปิ คือว่าแม่ตำน้ำพริกกะปิไว้แล้วนะจ้า ตำพริกกะปิไว้แล้ว เฮาก็เอากระเทียมมาเจียวนะจ้า เอากระเทียมมาเจียวแล้วก็ เอาไข่มาทุบใส่เฮาสิมักไข่จักหน่วยก็มาเลย มาทุบใส่เลยนะจ้าเนาะ นี่ อันนี้แม่ใส่สองหน่วยนะจ้า แล้วก็เอาไอ้ทุบไข่ใส่แล้วก็ เอาข้าวใส่ เฮาต้องเฮาต้องไอ้ไอ้ชิ้นไข่ไปไว้ ไปไว้ก่อนข้างกระทะแล้วเฮาเอาข้าวใส่เอาข้าวใส่ก็เอาน้ำพริกกะปิ ตักน้ำพริกกะปิใส่หนึ่งช้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วแต่จะชอบ ชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ดก็แล้วแต่ แล้วแต่คนกินนะจ้ะเนาะ อ่าแล้วก็ผัดใส่กันเลยจ้า นี่ มันจะแซ่บป่ะจ้า มันจะแซ่บบัดนี้เราก็เอา อ่า ซอสฝาเขียวใส่นะคะ นิดนึง นิดนึงค่ะ อืม นี่ผัดใส่กัน คลุกเคล้าใส่กันเรียบร้อย เราก็เอาหอมแดงที่หั่นไว้นะจ้า หอมแดงหั่นไว้ หน่อยได้ก็แล้วแต่เรากินนะจ๊ะเนาะ ใส่เลย นี่ เป็นแต่แซ่บป่ะจ้าเพื่อนๆ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แล้วแล้วนะจ้า เดี๋ยวแม่ติดซิมเบิ่งก่อน อืม อร่อย ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เพราะว่าน้ำพริกกะปิมันอร่อยอยู่แล้ว นี่เสร็จแล้วจ้า น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่อืมเฮ็ดได้จ้าเด้อ เฮ็ดแบบแม่เด้อจ้าเฮ็ดกินเลย อืมอันนี้สูตรพิเศษ สูตรพิเศษ เขาคิดว่ามันสิแซ่บเขาก็เฮ็ดไปเลยจ้า นี่สูตรพิเศษเขาที่เขาชอบนะจ้าเนาะ นี่ มันจะแซ่บบ่จ้าเพื่อนๆ อืมมากินนำกันเด้อจ้าเด้อหอมแซ่บ กลมกล่อมเหลือเกิน อร่อย ทำกินนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ นี่จ้า สุกแล้ว พอแล้วค่ะ ออกมาแบบนี้แหละจ้า นี่ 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 ก็ได้ข้าวผัด ได้ข้าวผัด ได้ข้าวผัดใส่น้ำพริกกะปิ แล้วก็ใส่ไข่สองฟองค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมแดงก็ได้ หอมหัวใหญ่ก็ได้จ้า ใส่น้ำพริกกะปิ รสชาติดีมากค่ะ แค่นี้นะคะ ทำตามนะคะ ถ้าใครอยากกินก็ทำตาม ทำง่ายๆ ไม่ยาก จ้า สวัสดีจ้า